ตอนนี้ลุงพันธุ์ก็ได้ถอยกลับมาผมงงมากเลย เอฟ ซี
งงเหมือนกัน
ขับรถครึ่งวันแล้วยังไม่ถึงทุ่งนาลุงอีก
มาที่นี่นะน่าจะใช่แล้วล่ะเข้าไปนี่แหละ
แล้วทีนี้ขา ขากลับเราค่อยจะกลับถูกอยู่บ่ โอ้ยถ้าทางมันสลับซับซ้อนขนาดนี้
ไปค่ะค่ะ
มันกะกลับว่าถึงเท่านั้นแล้ว
เจ้าหาทางออกบ่ได้เลย
โอ้ยข่อยสิเมื่อจะไดแล้วข่อยมีธุระไปตอนบ่ายโมงบัดนี้
เจ้าก็ทากลับพร้อมกันพลมือแรง
โอ้ยบ่ได้แล้วข่อยสิฟ้าวไปเฮ็ดธุระ
ค่ะ
มาได้อยู่ดอกเจ้าก็ตัดจับ จี พีเอส
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
โอ้ยสิได้ไล่จับจี พี เอสแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้กุดเรือค่ำบ่แล้วข่อย
ขับรถวนไปเวียนมางงหมดแล้วค่ะแม่ดา
อืม
โอ้ย
ปล่อยทิ้งไว้ก็คงจะหาทางกลับบ้านไม่ได้แน่นอนค่ะเนาะ เพราะว่าขับรถวนไปเวียนมาแบบนี้หลายรอบ
แล้วมันไกลขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
นะคะ
ป้าไหนบอกว่าสามสิบกิโล
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
เออ
นี่มันเป็นเป็นร้อยโลแล้วนี่เลย
ค่ะ
มันไม่ถึงร้อย
ป้าไม่ถึงจะได้ขี่รถน้ำมันจนหมดค่อยขี่จากบ้านน้ำมันค่อยลดน้อยเดียวนึงจากกกอกมาพี่
อืม
แต่นี่ลดไปหลายกว่าหัดให้หัดไปกกอกแต่
แต่ว่ามาดอนนี้มันมาหน้าเก่าเหรอได้นี่
บ่
อืม
บ่แม่นมันของเมื่อวานนี่บ่
ของเมื่อวานนี่แล้ว มันคือแล้ว
แม่ถึงจำได้แล้ววันนี้
มันคือแล้วนี่
เอฟ ซี เมื่อเมื่อเช้าผมถ่ายคลิปให้ดู ดูเข็มน้ำมันผมอยู่ข้างบนตอนนี้มันตกอยู่ข้างล่าง <laughs> เราไปทางไหนวะหัน ทางนี้บ่
อืม
เลี้ยวนี่บ่ แม่นบ่
โอ้ยจำไม่ได้อยู่เนาะ
คุณบ่เห็นแต่ฟุ้นไวๆ
อืม
โอ้เราไปทางไหนละไวขนาด เราคือขี้ไวแท้
มันแม่นล่ะล่ะยักษ์ที่ไว้หลาย
มันแม่นแล้วแม่นบ่
เออมันยังจะไปอีกไกลอยู่
ไปไกลอีกบ่
เออ
โอ้ยพระเจ้าช่วย
ออกไปพูน
กัน
เอาไปอีกไกลปานนั่นพุ่นบ่
เออ
มาด
แล้วก็อ้อมไปอีกพูน
โอ้ พระเจ้าช่วยแค่ทางออกตรงทุ่งนานี่ข่อยก็ไปบ่ถึกแล้ว
ก็ไว้คอยหูจักแล้วบาทนี้มาหอดแล้ว
มาฮอดนี่เจ้าจำได้แล้ว
โอ้
โอ
มาหน้าเก่าอีกแล้วนี่
้
คอยก็จำได้แล้ว
หน้าเรามันคือไก่ปันนี่ฮะ
ไป
คอยก็จำได้แล้วซอยนี้
มันไก่ปันนี่ก็ย้ายสุไปเฮ็ดเท่าหน้านี่
เออ
เนาะ
แล้วก็เขา
บ้านข่อยคันว่าหน้าอยู่ไกลแบบนี้เขาบ่เฮ็ดเด้
เอาบ่เฮ็ดเฮาสิไปเฮ็ดหยัง
หาเขาขายเขาไปหาซื้อมันไกลๆเฮือนเขา
โอ้ ยขายจังได
ไว้แล้วเด้อมันยังสิเป็นอันอันห้อมน้อยๆย่านนั่นเด้อ
สมบัติพ่อแม่แบ่งให้จะขายได้ยังไง
แม่ข่อยเฮือนอยู่กุสุมานแล้วอันหน้าอยู่พุ่นเพิ่นยังขายไปทางไหนต่อบัดนี้
ก็เลี้ยวไปอีกอืม
เลี้ยวตามนี่บ่
มันก็สิเป็นน้องน้อยแล้วได้ดอกนี้นะย่านย่าน
เจ้าอย่าขับไว้แล้วเด้อมันสิเลยโค้ง
มัน มันมีอัน
มันสิเลยโค้งบ่
ผู้คอก
อืมผู้ใดสิลงไปโดดน้ำในเฮาน่ะ
อ้อมเข้าไปอีก
ปาด ทุ่งนาแล้วอยู่นี่ ขนาดนี้เลยเหรอ
อืมแล้วก็เป็นหู้น้อยๆไป
โอ้ ย
คอยจำได้แล้ว
มีหูน้อยๆอีกบ่ โอ้ย
นี่ละนี่ละหู้น้อยๆนี่ละเออไปบัดนี้
ดูรูพอแต่พอดีรถคันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืมไปแล้วก็ยังสิเห็นสวนยาง
มันยังบ่ถึงบ่
อืม
โอ้เราจอดถ่าเฮาเว้ย
เออ นี่ละหน้าลูกทั้งเบิดล่ะ นี่ล่ะ หน้าลุงเสือล่ะอันนี้เฮาดำเมื่อวานนี่
นี่แหละบอก
ตรงนี้นะ
อืมนี่
นี่ดำเมื่อวานนี่นะ
ดำเมื่อวานนี่แหละแถวๆนี่ล่ะ
โอ้ยข่อยเกือบจำไม่ได้
นี่ยังคือเก่าอยู่นี่ยังบ่ได้ไถปันเนี่ย
ดินแข็ง
มันแห้งปะนี่สีดำจะไหนล่ะนี่
โอ้ยสงสัยสูบน้ำไม่ได้
โอ้เอาน้ำอยู่ใส่มาสูบใส่หลันแห้งปะนี่
สงสัยสูบน้ำไม่ได้
เฮาก็เศร้าอยู่นี่ล่ะเมื่อวานนี่นะแต่ว่าไปเถียงนู่นเถียง
โอ้นั่นเด้น่ะกำลังเอาน้ำใส่อยู่น่ะ
ไปไปจอดเถียงพุ่นเถียงน่ะ ไปอีกไกลไปเลี้ยวรถอยู่พุ่น
โอ
จอด้นี่ก็ได้เฮา
ย
แต่ว่าเขาเขานี่ก็ได้อยู่นี่เขารถที่ไหนบ้านนอกก็จอดนี่ว่า
กัน
นี่กล้าเขามาแล้ว
ป๊าดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องแมว
ค่ะ ปลา
แล้วเขาก็เอาเขานี่ก็ได้นี่รถนี่เขาน่ะ
เอาเขานี้เนาะ
ปลางาม
อืม นี่ล่ะ
ถือให้แน่ถือให้แน่ เนี่ยค่อยอวยดากเขานี่กันนะ
อืมโอ้ยด่าเขาเลยสิออกไว้ โอ้โห เหมือนจะจำไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่ามันมาทุ่งใหม่แล้วนี่แต่ว่ามานี่ที่เก่า <laughs> งงจริงๆ
ลุงพันธุ์เป็นหยังกาแฟผิดซองบ่
นี่นะคะเขาถึงก่อนแล้ว ว่าข่อยก็ยังงงข่อยว่าบ่แม่นถุงเก่าพุ่นแล้ว อืมเย็นแล้ว เกือบไม่ถึงเดี๋ยวนายจะกลับถูกอยู่บ่บัดนี่
บ่ถึกแล้ว
ถูก
เอฟ ซี ผมซีเว้าให้ฟังพี่น้อง น้ำมันนี่ผมขับจาก ผมขับจากอ่ากกอก มาจำปาดง นี่น้ำมันขีดขาวนี่มันลดลงมาเหลือแค่นี้ นี่ขับจาก <laughs> มันตกมานี่ ป๊าด
เอาน้ำมาเป่าเอา
คือ คือเฮ็ดคักกันแท้ ว่าแต่สามสิบโลพี่น้องเอ้ย <laughs> ขวยเป็นร้อยโล ป๊าดทำไมถึงทำกันได้
มาแต่ลืมทางทางเข้าเรือตะปูธรรมดามันต้องมาเส้นนี้มันบ่เขาลัดมาเลยนะ
พอจนว่าบ่แม่นลาก
อันนี้ลัดบ่นี่
ลัดนะนี่
โอ้
ท่านบลัดเขาต้องกลับมาทางทางไปพูดแล้วไปโค้งหนองนา
พอขับไปถึงแล้ว พี่เฟื่องหลงทางฮะ
นั่นแหละ
มาผัดเลยอันนี้อีก
ป๊า ด นี่คือทางลัดแล้วบ่
แม่นถ้าบลัดเขาต้องกลับไปทางพูดแล้วทางไปจำปาดงนะ
ป๊าดลุงพันธุ์เจ้ารู้ไหมคอยไม่ได้เผื่อเติมน้ำมันมาเลยคอยนึกว่ามันแค่สามสิบกิโล
เป็นหยัง เออเขาจะลากไปก็ได้
โอ้โห
ค่อยก็ยังเคยมาค่อยก็ยังงงเลยว่าไม่เหมือน
กกขับจากกกอกมานี่ยังไม่
เหมือนที่เก่า
น้ำมันยังยังเหลือเยอะอยู่ ขับมานี่รู้สึกว่ามันไกลไกล
มันหลดแล้วใช่ไหมมันลดแล้ว
อะไรขึ้นกับแอดในกับ
รถเยอะเลยรถเยอะกว่ากกอกอีก
ไม่
ฮะ
แอนมีความรู้สึกอย่างไร
แกแกแกพาเลย
ใจเต้นตุบตับใช่ไหม
คือปกติ มันถ้าเรารู้จักทางเราก็
ไม่ ถ้าเรานั่งรถแอดไนเราจะพามาแล้ว
โอเคอยู่ นะ นี่แกขับไปโน่นแล้วก็กลับมานี่ขับกลับไปกลับมา
เออ
แล้วแกไม่ถามน้ำมันรถผมมีหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเปิดใจแอดแอดในนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกที่มาผมบอกตรงๆเลยว่าผมจะกลับยังไงเพราะผมผมบอกว่าผมจะมาดำนาช่วยตอนเช้าเพราะตอนบ่ายผมมีธุระที่ต้องไป
อ้าว
อ้าว
เอามันจะบ่ายได้นี่
มันจะบ่ายแล้ว
ไม่เป็นไรสักหนึ่งกำก็ยังดี
มาแต่เช้าเจ้าเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> เจ้าคือเฮ็ดกับข่อยแบบนี้
โอ้ยก็
เอาแล้วให้แล้วให้แล้ว
เสียเวลาย้อนในไปขี่ละ
โอ้ค่อยไปเคลียร์สองนาทีนะ
เอ อ
ถามลูกพันขึ้นลงทาง
เมื่อเช้า เมื่อเช้านี้เขาก็เอาไม้แบบไปเนาะเออเอาไม้แบบเอาอย่างมาเขาก็มาซื้อของซื้อหันซื้อนี่มา
อ่า กับ
บ้านนี้ก็ ทางมันก็บ่ได้อันนั้นดอกมาใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าธรรมดามันต้องลัดเข้าตรงนั้น
อ่า
แต่ว่ามัน คือเขามาเขาเขาเลี้ยวเข้าไปเลยบัดนี้เลี้ยวเข้ามาเลยพอเข้าหมู่บ้านมันก็เข้าอีกมันจะมีหมู่บ้านอีกที่มันลัด อันนี้มันมาทางเก่ามาจนฮอดวังเยี่ยมนี่ มันก็เลยเสียเวลามาอยู่ประมาณสามกิโลอีก
อืม
ความจริงมันลัดมันลัดเข้าหมู่บ้านตะปูนะ
อันนี้รัดหรือยังนี่
เอาบ่ อันนี้ก็ลัดแล้ว
โอ้รัดแล้ว
อ่า
ไม่อยากจะเชื่อ
เพราะเขามาจากวานอนนี่เขาไม่ได้มาจากทางวังเยี่ยม
อ่า โอ้ย ก็ครั้งแรกที่มาบอกตรงๆว่า มีธุระช่วงบ่ายแต่คงกลับไปไม่ได้
ครับ ครับ
พอจำทางกลับไม่ได้เลยมันสลับซับซ้อนไปหมดเลย
อืม
มันคือหลายเดดนปะนี่
แล้วจะทำยังไงคะกลับไม่ได้
ฮะ
ก็ดำนาแล้วสุกรนี่กล้ามีแค่นี้
ผมก็
งี้ก็ต้องอยู่ดำนาจนเสร็จละสิ
นี่คนเฮาเข้าเดียว
ต้อง
กล้ามีเท่านี้ใช่ไหมรีบดำไป
โอ้โห
อย่าพัก
อันนี้มืออาชีพนะนี่ระดับมือวางระดับหนึ่งเลย
ไปไปไปอย่าโซเลกันดำนะ
ไม่ต้องต้องถามลุงว่าดำได้ยัง
<laughs> โอ้หมดสภาพโอ้ <laughs> เมื่อยขี่รถพี่น้อง ประเด็นคือรถแอร์ไม่มีแล้วอบอยู่ข้างในแล้วขี่ไกลด้วย
เออ
ขี่ตั้งแต่เก้าโมงจนนี้จะเที่ยงแล้ว
เก้าร้อยเมตร ประมาณเนาะ
<laughs>
ป้าดาถึงกับ
นะ
เป็นลมแล้วนะเอฟซี
คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับทุกท่านสวัสดีครับ